การแสดงต่อไปเป็นการแสดงเรียกได้ว่าเป็นการบ่งบอกถึงรากเหง้าวัฒนธรรมของประเทศไทย ซึ่งวันนี้นะครับการแสดงทั้งสี่ภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางอีสานหรือใต้นั่นเองนะครับท่านดูได้ครับวัฒนธรรมดูจากการแต่งตัวดูจากการไร่รำดูจากคำพูดดูจากอาหารการกินมันคือรากเหง้ามันคือวัฒนธรรมที่ดีและดูดูเนื้อเพลงนะครับนี่คือศิลปะแบบของภาคเหนือถ้าพูดถึงภาคเหนือครับพี่จิ้มพี่จิ้มนึกถึงอะไร
เอ่อตอนนี้ชอบข้าวซอย
ข้าวซอย <laughs> ออกแนวหิวนะพี่ <laughs> แต่ว่า
ถ้าถามผมแล้วไป
ข้าวซอยน้ำพริกหนุ่ม
วัฒนธรรมอาหาร ใช่
น้ำพริกอ่องแต่ว่าในเรื่องของศิลปะการแสดงนะครับภาคเหนือเนี่ยจะมีความอ่อนช้อยตามผู้คนตามผู้คนที่อยู่อาศัยตรงนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการฟ้อนเล็บนะฟ้อนเงี้ยว
ที่ชอบเลยอ่า
และนี่คือกองสะบัดชัย
กองสะบัดชัย อ่า
เดี๋ยวได้ดูกันนะครับกองสะบัดชัยเนี่ยเขาใช้ในการออกศึกออกรบเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักรบนั่นเองนะครับ
แต่ยามไม่มีศึกก็เอามาเป็นศิลปะ
ใช่ครับแล้วก็สามารถเป็นชุดโชว์ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้เช่นกันนี่คือศิลปะอันงดงามอีกอย่างหนึ่งนะครับของไทยเรานี่คือการแสดงของทางภาคเหนือครับขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับคณะกาสลองพัดถิ่นโรงเรียนสืบสานศิลปะวัฒนธรรมล้านนาวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารกรุงเทพมหานครเชิญชมได้ณบัดนี้เจ้า
ชื่อการแสดงครับ สานศิลป์เทิดไท้องค์ราชันครับ
หักหีดหอย ก้อยก้อยก่อกู ยืนหยัดสู้ตำนาน ห้าแก้วห้าเก้า เอามาสืบสาน ล้มลุกคุกการ จะสานต่อคือใด วัดวชิรธรรม ปูจากราบไหว เป็นที่ยึดเหนี่ยวศรัทธา พระวชิระเกล้า พระเจ้าอยู่หัว ท่านเมตตาคุณา ทนุบำรุงสืบศีลหักษา เจริญรุ่งเรืองแก่ปวงข้าพเจ้า สวมชีพ ข้าบาทไทย บังคมอภิวาทไว้เถิดทูลสี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์เจ้า พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว พระปกเกตปกเกล้า พระเป็นมิ่งขวัญ แก้วตา ดวงใจ ปวงชนเจ้าไทยเฮาเล่า ปวงข้า บาทเจ้า ขอสักการะ ปู จา หมู่เฮาสำนึกในพระมหาพระเมตตากรุณา ล้นฟ้า บุญบารมีปกสีแหลงลาดินดอนหย่อมยาในป่าในเขา พระยางเดินทางตองเต้าบุกปุ่นขุนเข้าเฝ้าห่วงใยเฮา บ่ว่าถิ่นใกล้ถิ่นไกลเหืออาบย้อยไหลเสด็จไปเยี่ยมพอ เพื่อฮือหมู่เฮาได้อยู่ดีกินดีแผ่นดินถิ่นนี้ห้อยพระบาทปอ เข้าบ่วิดแรงแกงบ่วิดหมอเฮาช่วยกันต่อก่อตามห้อยปอ บุญดีเธอไทย ไหวสาบุญปารมีเฮาอยู่ดีกินดีเฮามีแผ่นดินปอ ตนเดียวในโลกมาโปรดมาผายหาไหน บ่ได้ แถมแล้ว ปูจาเธอตูนดุนบุญผ่องแผ้วสถิตเกตแก้วในขมอมหัวใจ สาธิตกู้หนแห่งห้องสถิตเนตรน้องแผ่นของดินไทย กู้ยอมยานว่าฟ้าเมืองไทยสถิตในหัวใจปวงชนไทยกู้เผ่า ชีวิตวิญญาณสังขารตั้งหลายเฮาบ่เสียดายถวายเถิดเกล้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเจ้าพระปกเกล้าพระเจ้าโกเกต แม่ยาปอกปกปักเฮาด้วยธรรมเมตตาพระคุณบุญญาบ่มีหยังมาเต้า หมู่เฮาเจ้าไทยได้ห้อยหัวใจ ทูลเกล้าถวายเธอไทย เพื่อสักการะปูจากราบไว้ในปีสมัยมงคลมหา พระมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสองพระวสาเข้ามา หมู่เฮาดีใจตัวลาขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนเมินหมื่นปันล้านโกดเป็นสลีมหาโพธิ์โปรดยาวไทยไปลาลานานยิ่ง นอดนายขอสละชีวิตทุนเกล้าถวายหยดจีวาวายถวายพระ องค์เกล้า ไป ห้าแก้วห้าเก้า ของหมู่เฮา บะเก่า เก่า ช่วยเอาสอนลูกหลานเฮา คือลูกหลานหลานเต้า ได้เอาไป ดอกโย โมงแช่โมงแช่แช่โมงนะลุงตุงโมง โมงแช่โมงแช่แช่โมงนะลุงตุงโมง ศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามอยู่แล้วสดใสมงคลของเจ้า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของภาคเหนือนะครับ กาสะลองพลัดถิ่นโรงเรียนสืบสานศิลปะวัฒนธรรมล้านนาวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารกรุงเทพมหานคร
ขอบคุณเจ้า
อ่าน้องไปไหนไม่ได้แบตหมดหรือไงฮะ
ครับงามกว่าเจ้า
หรือล็อก
ถ้างามปรบมือหน่อยครับนี่คือวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายของภาคเหนือนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะเชียงใหม่นะครับเป็นวัฒนธรรมของทางล้านนาซึ่งเป็นการผสมผสานหลายๆวัฒนธรรมของจังหวัดภาคเหนือนะครับ
ชอบเสียงร้องอยากรู้ไม่มีอยู่ในคิวชื่อคุณ
ครับผม ครับผม ขออนุญาตครับแม่
พี่อะไรครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
คุณพี่อะไรครับ
เจ้า
เอ่อ ชื่อ
แม่จำปา
จำปาแสนพรหมเจ้า
เอา
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับเสียงร้องไพเราะมาก
แม่จำปา ครับผม
อ่ะเราเรากลับที่
อ้าวกับพี่
ค่ะ
น้องๆก็ถ่ายรูป
อ่าโอเคครับนี่คือการแสดงของภาคเหนือนะครับ
อ่ะคือยังไม่ได้รับค่าตัวเหรอฮะยังรอค่าตัวอยู่หรือยังไงฮะ
ค่ะ งั้น
ไม่เห็นเคลื่อนเคลื่อนย้ายอะไร
ค่ะ งั้นขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเจ้านี่คือการแสดงภาคเหนือนะครับ
ค่ะขอบคุณ
รอค่าน้ำมันรถอยู่